สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง XRAY นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการพัฒนารถโดยใช้เทคโนโลยีจากสนามแข่งกันครับ ถ้าพร้อมแล้วไป XRAY กันเลย
การพัฒนารถโดยใช้เทคโนโลยีจากสนามแข่งที่เคยนิยมกันมากในอดีต ปัจจุบันแทบไม่มีผู้ผลิตรายไหนพูดถึงหรือว่านำมาเป็นจุดขายกันแล้วนะครับ อาจเป็นเพราะนักการตลาดพบว่าผู้บริโภคเนี่ยไม่ได้ใส่ใจเรื่องเทคโนโลยีจากสนามแข่ง หรือไม่ก็รถรุ่นใหม่ๆไม่ได้ใช้เทคโนโลยีจากสนามแข่งเท่าไหร่ เนื่องจากไม่เน้นความแรง แต่หันไปให้ความสำคัญกับเรื่องของมลภาวะและก็ความประหยัดมากกว่า แถมตลาดที่เติบโตอยู่ก็เป็นกลุ่ม เอส ยู วี ซึ่งดูจะห่างไกลจากเทคโนโลยีจากสนามแข่งรถที่ผ่านมานะครับ ที่ผ่านมานะครับรถรุ่นที่สร้างชื่อเสียงจากการนำเทคโนโลยีจากสนามแข่งรถสูตรหนึ่งมาใช้ ได้แก่ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ห้า และ เอ็ม หก รหัสตัวถัง อี หกศูนย์หกหนึ่ง และ อี หกสามหกสี่ ใช้เครื่องยนต์แบบ วี สิบ สูบรหัส เอส แปดห้า ที่ได้แนวคิดมาจากเครื่องยนต์แข่งสูตรหนึ่ง ที่ใช้เครื่องยนต์แบบ วี สิบ สูบไม่มีระบบอัดอากาศในยุคนั้น รวมไปถึงเครื่องยนต์รหัส เอส หกห้า แบบ วี แปด สูบ ในรถรุ่น เอ็ม สาม รหัส อี เก้าสอง ที่เอารถยนต์รหัส เอส แปดห้า ซึ่งแผดเสียงคำรามได้ใกล้เคียงกับเครื่องเสียงรถแข่งสูตรหนึ่งมากที่สุดเครื่องหนึ่ง มาเฉือนลูกสูบออกไปสองลูกครับ อีกคันหนึ่งนะครับคือ Lexus แอล เอฟ เอ ที่ใช้เครื่องยนต์รหัส หนึ่ง แอล อาร์ จี ยู อี แบบ วี สิบ สูบ ที่พัฒนาร่วมกับ Yamaha ซึ่งเป็นที่เลื่องลือนะครับว่าให้เสียงไพเราะราวกับเสียงคำรามของเทวดา เร่งรอบได้รวดเร็วและจัดจ้าน โดยหมุนได้ถึง เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที เรื่องการเร่งรอบนั้นนะครับถือเป็นมรดกมาจากรถแข่งสูตรหนึ่งชัดเจนครับ เพราะเครื่องรุ่นนี้นะครับสามารถเร่งรอบได้ถึงจุดสูงสุดได้ในเวลาเพียง ศูนย์จุดหก วินาทีเท่านั้น ถือเป็นสถิติโลกนะครับ แล้วก็ทำให้ Lexus เนี่ยต้องใช้มาตรวัดรอบแบบดิจิทัล เนื่องจากเข็มแบบอนาล็อกไม่สามารถตอบสนองได้เร็วพอครับ อีกเทคโนโลยีหนึ่งที่มีบทบาทไม่น้อยในช่วงทศวรรษที่ผ่านมานะครับ ก็คือระบบ เค อี อาร์ เอส หรือ Kinetic Energy Recovery System ที่เก็บเกี่ยวพลังงานจลน์มาใช้ภายหลัง ซึ่งในยุคแรกมีทั้งหมด สอง แบบนะครับ ได้แก่แบบ Flywheel และแบบเก็บในรูปแบบพลังงานไฟฟ้าในแบตเตอรี่ หรือ Super Capacitor ซึ่งได้จุดประกายให้เกิดเทคโนโลยีด้านนี้ในรถถนนหลายรุ่นในเวลาต่อมาครับ ในวงการรถยนต์นะครับ รถแข่งสูตรหนึ่งนับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เราได้เห็นความพยายามที่จะผสมผสานเทคโนโลยี Hybrid กับตัวรถ เพื่อเก็บเกี่ยวพลังงานที่เคยสูญเปล่ากลับมาใช้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้แนวคิดจะแตกต่างจากรถ Hybrid และก็ Plug in Hybrid ที่เราคุ้นเคยนะครับ แต่โดยหลักการแล้วเนี่ยมีความใกล้เคียงกัน นั่นคือพยายามลดขนาดของความจุเครื่องยนต์ลง แล้วใช้เทคโนโลยีพลังงานไฟฟ้าเข้ามาเสริมอัตราเร่ง เพื่อรักษาสมรรถนะที่เร้าใจในการแข่งขันครับ เทคโนโลยีปัจจุบันของรถแข่งสูตรหนึ่งนะครับ มีกติกาให้ใช้เครื่องยนต์แบบ วี หก สูบความจุ หนึ่งจุดหก ลิตร พ่วงระบบอัดอากาศด้วยเทอร์โบนะครับ แล้วก็ติดตั้งระบบเก็บเกี่ยวพลังงาน หรือว่า Energy Recovery System ตัวย่อว่า อี อาร์ เอส โดยแนวคิดนี้นะครับ มุ่งลดการบริโภคเชื้อเพลิงระหว่างการแข่งขัน โดยมีเทคโนโลยี สอง รูปแบบที่ใช้ นั่นก็คือ เอ็ม จี ยู เอช แล้วก็ เอ็ม จี ยู เค ครับ เอ็ม จี ยู เอช เนี่ยย่อมาจาก Motor Generator Unit Heat หรือว่ามอเตอร์ปั่นไฟจากระบบความร้อนครับ ส่วน เอ็ม จี ยู เค นะครับย่อมาจาก Motor Generator Unit Kinetic หรือว่ามอเตอร์ปั่นไฟจากพลังงานจลน์นั่นเองครับ ซึ่งตอนต่อไปนะครับเราจะมา X-RAY กันว่าเทคโนโลยี Hybrid สอง รูปแบบนี้ทำงานแตกต่างกันอย่างไรครับ
แล้วอย่าลืมกลับมา XRAY กันใหม่นะครับ ทุกวันพุธตอนหนึ่งทุ่มตรง ทาง Facebook แล้วก็ YouTube Auto Info วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ